สวัสดีค่ะ เรามาพาซิมเอาแต่ใจที่ไม่มีเงินติดตัวสักกระบาทเดียว หาเงินเพื่อซื้ออุปกรณ์ดำรงชีพในเกม The Sims สี่ ให้ได้กันค่ะ แต่ความท้าทายขั้นสุดใน challenge ของเกมในวันนี้ก็คือชีถูกขังอยู่ในห้องปิดตาย ขนาดหนึ่งคูณหนึ่งที่ใต้ดินค่ะ คนที่เดินผ่านไปผ่านมาไม่ได้มีความสงสัยใดๆเลยว่ามีคนถูกขังอยู่ตรงนี้ค่ะ โดยซิมคำแก้วจะเป็นคนมาเล่น challenge กับเราในวันนี้ค่ะ นิสัยสามอย่างของนางที่ทำให้ challenge นี้ท้าทายยิ่งขึ้นก็คือ High Maintenance หมายความว่าเตียงต้องนุ่มน้ำต้องไหลอากาศต้องดี เพราะขนาดอากาศร้อนเพียงแค่เล็กน้อยชีก็อารมณ์บาดจอยแล้วค่ะ และนอกจากจะไม่มี skill อะไรติดตัวแล้วชียังเป็นสาวขี้เกียจด้วยค่ะ มันจะรอดหรือจะร่วงล่ะแม่ อันดับแรกสภาพอารมณ์นางก็คือฉุนเฉียวจากอากาศที่ร้อนและไม่มีแอร์ ระดับฉันไม่มีแอร์ได้ไงชีคงจะพูด โอ้เราลืมไปสิ่งหนึ่งค่ะ จริง ๆ แล้วห้องนี้ไม่มีแม้แต่ไฟฟ้านะคะเอาออกก่อน สิ่งแรกที่เราจะต้องทำคืออะไรเราใช้ได้แค่มือถือค่ะทุกท่าน ฉะนั้นแล้วเข้าไปที่กล้องแล้วเราลองถ่ายรูปและสร้างตัวตนกันดูสิคะ เป็น vlog a day in a life ของคนที่อะไรโดนขังอยู่ใต้ดินค่ะ ที่อยู่ไหนเนี่ยฮัลโหลทำไมเซลฟี่เป็นอย่างนี้ทำไมมีคอนกรีตมาบังหน้าซิมอันโกรธเกรี้ยวของฉัน ขนตาฟูมากแม่ ไม่เป็นไรค่ะเราจัดไปหนึ่งทำหน้าร่าเริงเหมือนคนคิดบวกเข้าเร็วนาง เราจะได้เรียกยอดไลค์ค่ะ โดนขังอยู่ใต้ดินแต่ยังสวย เอาล่ะเราได้มาสองภาพนะคะฉะนั้นแล้วเราจะอัปโหลดก่อนค่ะ เพื่อให้เกิดชื่อเสียง การเกิดชื่อเสียงก็จะทำให้ขายอะไรได้ง่ายขึ้นถูกไหมคะ ไปดูที่ Photo Library กันว่าเรามีอยู่ สอง รูปถูกไหมนี่มีรูปนี้แล้วก็มีรูปนี้ ซึ่งเราชอบรูปที่ สอง มากกว่าเราก็จะอัปโหลดรูปนี้นะคะ Day one Underground ตอนนี้เรามีผู้ติดตามถึง สิบสอง คนโอ้มีคนมาไลค์รูปเราแล้วนะคะอเล็กคาซี่คอบบัสไม่รู้ใครค่ะ View comment มีคอมเมนต์ว่าอะไรเอ่ย บอกว่าเธอเป็นคนที่พยายามที่จะบูลลี่ฉัน อยู่ที่โรงเรียนตอนที่เราเด็กกว่านี้ไม่ใช่หรอ What the มาทวงแค้นคำแก้วไม่ใช่เวลาค่ะ เอาละมี notification ที่น่ากลัวมาอีกแล้ว บอกว่าคำแก้วเริ่มเครียดภาวะทางสุขภาพทางจิตไม่ค่อยดี แน่แหละเป็นฉันฉันก็เครียดค่ะอยู่อย่างเงี้ย อ่ะเดี๋ยวเราลองเอาผนังลงแล้วลองถ่ายเซลฟี่ใหม่นะคะเผื่อจะถ่ายได้ชัดขึ้น ตอนนี้ชีบอกว่า having a bad time อ่ะนางเป็นคนขี้เกียจนะคะ ให้พยายามนิดพยายามหน่อย นางเกิดความเครียดฉันจะทำยังไง คือ คืออะไรก่อนทำไมมันถ่ายรูปไม่ได้คะ นี่สวยๆแม้ช็อตที่ สาม ค่ะ ยังอารมณ์ดีอยู่ค่ะ แม้จะโดนขังอะไรก็ว่าไป แล้วก็รูปโปรไฟล์ซิมสตาแกรมเราเราว่ารูปนี้ค่ะกำลังดี เรามี follower แปดสิบแปด แล้วค่ะ ไม่ดังจะเรียกว่าอะไร แล้วเหล่านี้เราก็ขายได้ค่ะ เป็นทางเดียวที่เราจะทำเงิน หนึ่ง สอง อ่ะอุ๊ยอันนั้นได้ สิบ เลยเหรอ อุ๊ยอันนี้ก็ได้ สิบ ค่ะ ตอนนี้เรามี ร้อยสิบสาม simoleon แล้วระหว่างทาสีผนังกับน้องเป็นไรหรือเปล่าตอนนี้ ยังไม่เป็นอะไรเลยค่ะ ก็ยังไม่ต้องซื้ออะไรให้น้องก็ได้ค่ะ หนทางสู่การทำเงินเราก็มีช่องทางเดียวค่ะ เราต้อง take selfie ไปเรื่อยๆ โอ้ย jump scare สุดค่ะ อยู่ดีก็เด้งมาตรงนี้ โอ้ก็จะหาหน้านางผ่านคอนกรีตเจอ รูปใหญ่จัดอะรูปใหญ่มาก โอเค นี่จะขายได้เท่าไหร่ สิบเอ็ด โอ้โห การทำรูปใหญ่ไม่ได้เพิ่มเงินเหรอเนี่ย ร้อยยี่สิบหก เดี๋ยวเราต้องดูแลว้ายเริ่มหิวแล้ว แล้วถ้าเป็นตู้เย็นนะคะ มันจะ ตู้เย็นไม่พอ ฉันจะทำอย่างไรต่อจากนี้ หลายคนอาจจะคิดว่าทำไมพี่ไม่ซื้อบันไดแล้วก็ปีนขึ้นไป เนี่ยหากินอะไรข้างบนนะคะ คือกฎมันก็ต่อให้คุณขึ้นไปบนดินได้แล้วอะค่ะ สิ่งที่คุณทำได้ก็คือสร้างบ้านหรืออะไรก็ว่าไปนะคะ แต่ว่าคุณยังไม่สามารถออกจากพื้นที่ปิดตายได้จนกว่าคุณจะมีสิ่งดำรงชีพครบค่ะ คือครัวห้องนอน ห้องอาบน้ำอะไรเงี้ย เราว่าจะหวังพึ่งตู้เย็นเล็กอันเนี้ยทุกคน มันร้อยสี่สิบห้าเฮ้ยอีกนิดเดียวเราก็เดี๋ยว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 ถ่ายรูปถ่ายรูปอีกนางถ่ายรูปอีก โอ้ยถ่ายรูปก็เห็นแต่ผนังฉันจะบ้าตายเอานะ เดี๋ยวเอาผนังลงดูซิเผื่อช่วย ไม่เห็นอีกแล้วฉันจะบ้า อ่ะเห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้ว ตอนนี้มี สองร้อยสามสิบสอง follower แล้วนะคะ คือเราก็ไม่มั่นใจอ่ะ มันทำอะไรได้ คือก็ sell to publication มันก็ไม่ได้ขายได้แพงขึ้นแต่อย่างใด พอเรามีผู้ติดตามมากขึ้นอ่ะ สิบเอ็ด ขายให้หมด ขาย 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 ร้อยห้าสิบเก้า เมื่อกี้มันเท่าไหร่ ร้อยสี่สิบ กว่าใช่ไหมคะ ซื้อได้แล้วแต่ประเด็นคือ oh my god แล้วมันจะอยู่กับเรายังไงก่อน ซิมหายไปเลยจ้ะแม่ เนี่ย ซิมเด้งออกมาตรงนี้ผิดกฎ กลับเข้ามาใหม่ค่ะ โอ้ฉันหัวจะปวด อ่ะ นี่แหละค่ะ ความลับว่าแล้วเข้ามาในนี้ยังไงก่อน ใช้ซิม teleporter ค่ะ มา teleport มาตรงนี้ กลับมาคำแก้ว ยังไงก็ต้องขยายพื้นที่ก่อนค่ะ ไม่อย่างนั้นก็คือวางอะไรก็วางไม่ได้อยู่ดี ตอนนี้ ร้อยเจ็ดสิบ ก็คือทำอะไรบ่ได้ค่ะ ทำอะไรบ่ได้เลย คือถ้าขยายปุ๊บ ขยาย ร้อยยี่สิบ เสร็จปุ๊บเราก็ต้องการอีก ร้อยสี่สิบ อยู่ดี ฉะนั้นแล้ว ชีก็ต้องถ่ายรูปตัวเองต่อไปรัวๆเหมือนคนหลงตัวเองค่ะ อุ้ย jump scare ตกใจหมด โอ้ย เป็นผู้หญิงที่มีโซเชียลมีเดียแล้วก็โพสต์ทุก ห้า นาทีเป็นไข่ปลา ทุกคนก็รำคาญแต่ไม่รู้จะทำยังไง หิวมากแล้ว เฮ้ยปวดฉี่ตายละ ทำไมการปวดฉี่มันลดลงอย่างรวดเร็วเยี่ยงนี้ ฉันจะทำยังไง ฉันจะทำยังไง อันดับแรกเราซื้อชักโครกก่อนได้ไหม ซิมก็จะเด้งออกอีกนะคะ ฉะนั้นยังไงต้องขยายแล้วค่ะนะจุดนี้ แล้ว หนึ่งร้อยห้า simoleon มีอะไรที่เป็นของกินได้หรือไม่แม่ Oh my god มันต้องใช้ สิบแปด simoleon แล้วก็ต้องใช้เคาน์เตอร์ไร้สาระมาก ทิ้งทิ้งเดี๋ยวนี้ทิ้งทิ้งทิ้ง เดี๋ยวก่อนนะ ไอ้อะไรของทำเงินอย่างอื่นในราคา แปดสิบห้า simoleon มันมีไหมไปดู Activity and Skill กัน มีบอร์ด สิ่งนี้ก็ทำเงินไม่ได้ ไม่ได้ สิ่งนี้ทุกคน หนึ่งร้อย simoleon ค้นออกมาแล้วขายของนะ ฉันว่ากำไรค่ะ เดี๋ยวต้องการอีกแค่ สิบห้าไปถ่ายรูปอันน่าเบื่อต่อกัน โพสต์ story เลยค่ะคำแก้วว่าขยายห้องได้แล้วจ้า <gasps> น้องมีชื่อเสียงแล้วทุกคน มันมีผล notable newcomer ได้ดาวแล้วจ้า โอ้โหกำลังจะหนึ่งดาวแล้วจ้ากำลังจะสองดาวจ้า มันได้เท่าเดิมอ่ะ ดิฉันเป็นคนดังหนึ่งดาวแล้วทำไมรูปของดิฉันถึงขายได้ราคาน้อยอย่างนี้คะเฮ้ยน้องปวดฉี่น้องปวดฉี่อย่าลูกอย่าใจเย็นใจเย็นใจเย็นนะ เราเราต้องช่วยน้องเราต้องช่วยน้องฉี่ก่อน มันซื้อได้แต่ชักโครกเด็กอะเราฉี่ในกระบะทรายไม่ได้เหรอวะ มีแววว่าน้องจะได้ฉี่ใส่ตัวเองค่ะทุกคน ฉะนั้นแล้วเราไม่ต้องรีบแล้วค่ะฉี่ก็ฉี่ไป ตอนนี้สิ่งที่เราต้องการได้มาแล้วค่ะ นี่ คุยออกมาน้องเร็วๆเราเร็วเราต้องขายของออกไปอย่างน้อยๆยังกู้หน้าได้ว่าไม่ฉี่ใส่ตัวเอง ได้ออกมาแล้วค่ะร้อยยี่สิบค่ะ เย้ เมื่อกี้เมื่อกี้พุ่มฉี่มันเท่าไหร่นะพุ่มฉี่พุ่มฉี่ต้องการพุ่มฉี่ร้อยเก้าสิบไอ้ไปต่อไปต่อไปต่ออย่าอย่าพึ่งอย่าพึ่งอย่าพึ่งฉี่แตกลูกอย่าพึ่งฉี่แตกมันต้องคุ้มงานนี้ต้องคุ้มและห้องก็มีแสงสว่างแล้วจ้าแต่ไม่ได้ค่ะต้องขายออกไปอันนี้ได้เท่าไหร่ร้อยหนึ่งโอเคซื้อพุ่มฉี่ได้แล้วทุกคนแล้วก็เอาสิ่งนี้เก็บใส่กระเป๋าไว้ก่อนเนาะแล้วก็พุ่มฉี่พุ่มฉี่เอ้ยซื้อชักโครกได้แล้วพุ่มฉี่อะไรกันเล่า ห้องใต้ดินของเราดูดีขึ้นมาเพราะอะไรใช้ชักโครกได้แล้วแม่หิวข้าวงั้นเหรอฉันจะทำยังไง แต่ไม่รู้ว่าการเอามาเก็บเข้ากระเป๋าแล้วก็สลับเอาของออกมาวางเนี่ยมันถือเป็นการโกงไหมอ่ะเพราะว่าในความเป็นจริงอ่ะห้องขนาดแค่นี้คุณจะไปเก็บของตรงไหนสองชิ้นถูกไหมเฮ้ยเดี๋ยวสามสิ่งนี้มาจากไหนอ๋อคือมันเข้ากระเป๋าเราจากที่เราแบบค้นจากกล่องนี้ค่ะเพราะว่าพื้นที่มันไม่พอมันก็เลยไปอยู่ในกระเป๋าฉะนั้นเราสามารถเอาออกมาแล้วเราก็ขายทิ้งเราก็ได้เงินนี่พัมคินก็ขายค่ะสี่ร้อยเนาะเนาะสี่ร้อยแปลว่าจื้อดึงเราสามารถมีห้องสี่คูณสี่ได้แล้วและอะไรตรงนี้ก็อยู่ตรงนี้ได้อย่างภาคภูมิใจและอันนี้ก็อยู่ตรงนี้ได้อย่างสง่าผ่าเผยมันสง่าผ่าเผยยังไงวะห้องน้ำแล้วก็สิ่งนี้ค่ะแต่แดแล้วเราก็หาเงินต่อได้โอ้ยเลิศเลิศหาเงินด้วยวิธีนี้ก็จริงแต่ว่าเราก็ยังต้องถ่ายเซลฟี่แล้วก็เนี่ยค่ะยังต้องถ่ายรูปสภาพความเป็นอยู่ของเราเพื่อเรียกดาวความสงสารแม่ไก่ขายได้อีกสองร้อยเจ็ดสิบฉันรักแม่ไก่ฉันรักแม่ไก่หุยได้เงินอันนี้ก็ขายออกได้มันมาอยู่ในนี้เออหกร้อยหกสิบเจ็ดแปลว่าปึ้งเต็มเต็มจ้าตู้เย็นต้องมาค่ะแม่ตู้เย็นถูกๆนี่กินอาหารจากตู้เย็นก่อนก็ได้ค่ะเหลือสามสามสองมีอะไรอีกที่จำเป็นคะความสะอาด shower เฮ้ยซื้อ shower ได้แล้วเราอยู่ในภาวะแบบแห่งความลำบากตื่นตกใจอ่ะนึกออกไหมบางทีก็จะลำดับความสำคัญไม่ถูกต้องเอาอะไรก่อนแล้วพอจะแบบทำผนังเรียบๆง่ายๆได้ไหมรู้สึกผนังนี้ขัดตามากเท่าไหร่อ่ะสองสี่หกก็หมดตังค์ดิมีแค่เจ็ดไม่เป็นไรไม่เป็นไรเอาเท่านี้ก่อนค่ะมามีความหิวข้าวฉะนั้นชีก็จะสามารถทานได้แล้วค่ะเราลืมเหลือเงินไว้ซื้ออาหารจากตู้เย็นน่ะทานได้แค่ถั่วแล้วก็ hygiene ก็เริ่มเหลืองแต่เราไม่ห่วงเรามี shower เฮ้ยลืมไปแล้วความง่วงนอนน่ะฉันไม่รู้จะเอาอะไรก่อนงั้นไม่เป็นไรค่ะตอนนี้เรามาสร้างชื่อเสียงต่อก่อนไม่งั้นเดี๋ยวดาวมันจางหายไปถ่ายรูปค่ะหลังจากที่อาบน้ำเสร็จชีน้องก็ต้องถ่ายรูปความเป็นอยู่ให้ชาวบ้านชาวเมืองได้เห็นนี่ค่ะอาบน้ำครั้งแรกในห้องตู้เย็นอันแรกมืดหน่อยนะคะเพราะไม่มีไฟอะไรอย่างเงี้ยเรียกคะแนนสงสารนึกออกไหมนี่คือการถ่ายเซลฟี่แนวใหม่ถูกไหมคนจะดังช่วยไม่ได้ถูกไหมคะสิ่งที่ได้เงินเร็วค่ะไม่มีอะไรสู้สิ่งนี้แล้วอะน้องบอกว่า lonely และง่วงนอนมาก message ใครดีอะไม่มีคนรู้จักเลย <laughs> น่าสงสารจ้าหิวอีกแล้วงั้นเหรออ่าเดี๋ยวเดี๋ยวคุยอีกรอบนึงก่อนค่ะเผื่อได้อะไรดีๆในกระเป๋าเนาะเราก็ไปเช็คในกระเป๋าที่บ้านทีเดียวค่ะนี่ค่ะกระเป๋าของบ้านอุ้ยมีหนึ่ง ไก่นี้ได้อีกสองร้อยเจ็ดสิบเลิศอ่ะแล้วก็สิ่งนี้ได้สองร้อยโหรวยๆอ่ะแล้วก็สิ่งนี้ก็ขายไปมีเงินพันหนึ่งแล้วค่ะเดี๋ยวน่าจะทำเป็นโซนได้แล้วนะคะเนี่ยชักโครกกับห้องน้ำก็คือห้องน้ำไงนี่นี่เป็นโซนทำงานการนอนการใดๆก็คืออาจจะได้แค่เสื่อปูนอนนะคะเพราะเราไม่ใช้มอดเนาะข้อดีคือมันเก็บใส่กระเป๋าได้ทุกคนเวลาเราจะต้องตื่นมาทำงานอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมเนี่ยลายนี้ก็น่ารักมันนอนตรงไหนก็ได้ข้อดีแล้วมันก็เก็บใส่กระเป๋าได้นะคะฉะนั้นแปดร้อยสิบเราจะแบ่งทำอะไรบ้างอีกนอกจากนี้เชื่อไหมพอเราเล่นเสร็จแล้วเรามาดูวิดีโอนี้เราก็แบบเฮ้ยทำไมไม่ซื้ออันนั้นทำไมไม่ซื้ออันนี้มันมันคิดไม่ได้ไงทุกคนเวลาอยู่ในภาวะวิกฤตมันคิดไม่ได้จริงๆนะเนี่ยแบบเนี้ยเหมือนคุกเลยคุกดีๆนี่เองกินกินข้าวกินข้าวก่อนจะพอจะเดินไปได้ไหมคะลูกพอจะพอจะเดินไปได้หรือไม่คือระหว่างเอาหัวไปตรงตู้เย็นมันก็จะนึกออกไหมมันก็จะมีเสียงดืดๆๆแล้วก็เสียงไฟช็อตนิดนึงกับเอาหัวมาทางชักโครกอ่ะเป็นเราในชีวิตจริงเราจะเอาหัวมาทางตู้เย็นดีกว่าค่ะฝันดีค่ะเจอกันพรุ่งนี้ตื่นมาแล้วค่ะนางทำตัวเป็น princess prince ใจเอาแต่ใจอีกแล้วค่ะนางบอกว่า oh my back นอนที่พื้นเจ็บหลังจะตายโอ้แล้วก็โซเชียลตอนนี้ต่ำมากฉะนั้นให้ลองเข้าแอป Tinder ดูไหมคือมันก็ยังใช้มือถือได้ไง Sergio Romeo ดีไหมนี่ไงโซเชียลขึ้นแล้วเออคุยกันซิคุยกันซิไฟมันทำให้บรรยากาศดูหม่นหมองและดูเป็นคุกมากเลยอะเอาไฟธรรมดาแล้วกันค่ะทุกท่านเราน่าจะพอทาผนังได้แล้วนะคะตอนนี้โอ้อันนี้ดูเป็นห้องขังผู้ป่วยทางจิตในหนังมากเลยดูไม่ใช่คุกมากเกินไปพื้นก็คงได้อันไม้ถูกสุดค่ะเพราะว่าต้องเก็บเงินไว้ทำอย่างอื่น Digital Sketch Pad อยู่ที่ราคาเจ็ดร้อยห้าสิบจ้า เรามีสาม สี่ หกเดี๋ยวเรารื้อกล่องค่ะรื้อกล่องอีกรอบอยู่ดีก็บอกว่า uncomfortable แล้วก็บอกว่าเธอน่าจะรู้นะว่าทำไมไม่ทราบค่ะดิฉันไม่ทราบพื้นคุณก็มีผนังคุณก็ได้อ่ะเอาล่ะขายออกไปค่ะต้องอัปโหลดรูปทุกวันความดังจะต้องไม่หายไปจะต้องเด่นดังค่ะแม้อยู่ในห้องนี้ก็ตามไอ้โต๊ะนี้เราซื้อมาทำไมนะทุกคนเราจัดลำดับความสำคัญยังไงวะเนี่ย ซื้อได้แล้ว Digital Sketchpad แล้วก็ Pro Pen ยืนวาดรูปไปเลยน้อง แล้วเราก็จะขายออกไปจากกระเป๋านะคะ Sell to Collector ได้ เจ็ดสิบ Simoleon นะคะโหวาดเสร็จเร็วมาก อันนี้รูปอะไรก่อนเลยร้อยสิบเจ็ดเลิศเลิศโอเคเราจะไม่หาเงินจากสิ่งนี้แล้วนะคะ เพราะว่าการหาเงินจากอะไรที่มันไม่ได้มาจากทักษะมันไม่หนุกเลย เสร็จแล้วก็วาดรูปอีกต่อค่ะ ขายไปเลย กว่าจะออกจากที่นี่ได้น่าจะกลายเป็นนักวาดรูปชื่อดังท่านหนึ่ง เราอยากจะอัปเกรดครัวนะคะ แล้วก็อยากจะให้ห้องน้ำเป็นสัดส่วนหวังว่าจะขยายออกไปแล้วก็กั้นได้นะคะ อ่ะร้อยสี่สิบ อันนี้กำไรแค่สี่สิบฮัลโหล ล้างสินางล้าง ฮัลโหลโห สมกับเป็นคนขี้เกียจจริงๆ ตอนนี้ painting เราอยู่เลเวลสามแล้วนะคะ น่าจะเลเวลสามขึ้นไปนี่มันน่าจะเริ่มกำไรมากขึ้นแล้วค่ะ อดทน เราต้องอดทนเท่านั้น แล้วตอนนี้เราก็เป็นจา ไต่ไปสู่ สอง ดาวแล้วนะคะคำแก้วเก่งมาก แล้วสิ่งหนึ่งที่เราคิดว่าช่วยในการวาดรูปนะคะ ถ้าใครมีตัวแพ็กเสริม Spa Day นะคะ ตัวนี้ช่วยมากเลย มันจะสามารถควบคุม mood and tone ของคนที่อยู่ในห้องได้ค่ะ ถ้าจะให้เขาโฟกัสก็ Sharpening Saffron นะคะ ส่วนเราจะลองเป็น Romantic Sandalwood ดูค่ะ สักพักเขาก็จะ flirty เห็นไหม flirty แล้ว แล้วเราก็จัดเลย หรือว่าวาดรูปตาม mood มันจะต้องใช้ขาตั้งวาดภาพเท่านั้นค่ะ นี่ไง มันจะต้องใช้ขาตั้งจริงด้วยค่ะ รูปนี้มัน flirty ตรงไหนวะ เราทิ้ง sketch pad ดีกว่าทุกคน เพราะว่ารู้สึกว่าขาตั้งวาดรูปจะวาดตาม mood ได้ดีกว่านะคะ เดี๋ยวเราลอง mood focus สิสองสามสาม finally ก็ถึงวันนี้ที่กำไรเริ่มมารัวๆค่ะ แล้วก็ก่อนจะขายให้ชีเซลฟี่นิดนึงค่ะกับรูปวาด เซลฟี่กับรูปวาดอันแรกนะคะ ว้าว รูปนี้สวยอะทุกคน รูปนี้สวยใช้ได้อะหมดไปอีกหนึ่งวันค่ะ ที่ยังต้องนอนหน้าตู้เย็นข้างห้องน้ำเหมือนเดิมค่ะ แต่ถูพื้นแล้วนะ คิดว่าครัวนี่มันน่าจะเป็นแบบครัวที่เหมาะสมได้แล้วนะคะตู้เย็นสีขาวนะคะ แล้วก็เอาเคาน์เตอร์ทำอาหารนิดนึง Have dinner เลยจ้ะ นี่กิน dumpling ไหมนางบอกว่าเล็บฉันพังหมดแล้ว นางบอกว่าเครียดเกินไปทำไม่ได้ oh my god เป็นเพราะเราเอาซิม high maintenance ไงทุกคน ซิมเอาแต่ใจมันจะเป็นอย่างนี้ อาบน้ำเสร็จเครียดกว่าเดิมเพราะอะไรผิวแห้ง oh my god จะทำยังไงกับนางคะเนี่ย ทุกคนเราเจอ solution ที่ดีกว่าธูปแล้ว ให้นางหัดหัดนั่งสมาธิไปดีไหมคือนางต้องทำอะไรสงบจิตด้วยตัวเองค่ะ เดี๋ยวทำไมมันเครียดกว่าเดิมอ่ะ นางบอกว่าสภาพแวดล้อมคือจืดชืด จืดชืดยังไงหล่อนแค่มีชีวิตรอดมันก็บุญแล้วไหมอะวาดรูปได้แล้วค่ะ Classic Painting ร้อยหนึ่งไป เดี๋ยวก็บ่นว่าเล็บแตกอีก อ้าว ได้กำไรร้อยสามสิบเลิศๆอยู่เด้อ yes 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 อันนี้ขายกำไรค่ะสองสามเก้าวาดไปอีกลูกวาดไปอีกเรื่อยๆ ฉันรู้ความหมายของประโยชน์ของแพ็ค Spa Day ก็ตอนนี้แหละค่ะ ก็คืออะไรทำให้ซิมไม่เป็นบ้าในสถานการณ์แบบนี้ได้ เนี่ยขายได้ตั้ง สามร้อยเฮ้อ Creative Fox เริ่มจะ burn out วาดไม่กี่รูปบอก burn out อุ้ยขายดีอยู่นะ มานั่งสมาธิเลยค่ะ คุณนายอ่าไม่ burn out แล้วค่ะอ่ะหยุดนั่งสมาธิค่ะ เบอร์นางหลุดออกไปสู่สาธารณชน แปลว่าจะมีทั้งคนโทรมากวนทั้งเหล่าแฟนๆ ที่อะไรโทรมาจิก oh my god เอาล่ะ อุ้ยทุกคนเราเป็น two star แล้วจ้า celebrity เย้ ตอนนี้พันห้าร้อยหกสิบจะทำอะไรจะแยกห้องได้ไหมอะได้หรือไม่ได้ไหม เพราะว่ามันน่าเกลียดเกินไปแล้ว ห้องมีความเป็นสัดเป็นส่วนแล้วนี่ ติดไฟสองที่ ตรงนี้ก็น่าจะเป็นเตียงนอนได้แล้วไหมอะซื้อเตียงได้แล้วไหมเพราะว่านางแบบปวดหลังมากอะมีต้นมงต้นไม้นิดนึงไหมมันจะได้ดูแบบไม่เศร้าสร้อย ได้ พออยู่ได้ต้องอยู่ได้เนาะเหลือ สองร้อย แล้วเอาไว้เป็นเงินต้นทุนวาดภาพนะคะ อะไรเกิดอะไรขึ้นคะฮัลโหลคำแก้ว The Up and Out Lifestyle Retailer is launching a new advertising campaign เขาอยากจะ co กับเราค่ะ โอ๊ย แล้ว video station มันกี่บาทกันนะแม่พันห้าร้อยเจ็ดสิบห้า oh my god มีแค่สี่ร้อยทำไงดี ฉันท้อเหลือเกินนางบอกว่าแบบมึนมึนกับการวาดรูปและ burn out ยังไม่ทันทำอะไรมากมายเลยหล่อน burn out แล้วอะนี่เสือสมาธิเราอะนั่งสมาธิก่อนอื่นใดเลย ทุกอย่างอยู่ในนี้จะเป็นไม่เป็นบ้าคือต้องนั่งสมาธิค่ะ เย้รูปที่หนึ่งแล้วเลเวลเจ็ดแล้วด้วยโห เอาขายออกไปอีกค่ะได้อีกสามร้อยเลิศๆอ่ะอันนี้ขายได้สามเจ็ดเก้าที่สำคัญคือเราต้องรักษาดวงดาวเราไว้นะคะเออเรามีเงิน สองพัน เดี๋ยวเดี๋ยวก่อนก่อนจะวาดรูปเราควรจะเปลี่ยนเป็นอาชีพที่ทำเงินได้เร็วกว่านี้แล้วนะคะนี่ไงซื้อได้แล้ว หนึ่งห้าเจ็ดห้า เอาเป็น fashion tips ก็ได้ค่ะแฟชั่นของคนถูกขังอยู่ห้องใต้ดินค่ะเนี่ยต้องอัปโหลด vlog ชีวิตใต้ดินค่ะก็ต้องรอดูค่ะว่าจะได้ royalty เท่าไหร่โอ้ยล่าสุดนางบอกว่าอยากฟังเพลงฉันเหลือเงินอยู่สี่ร้อยฉันต้องไปลงทุนวาดภาพเนี่ยเราต้องอัพวิดีโออีกเสร็จแล้วก็ขายได้ตั้งสามร้อยแปดสิบสองนี่ก็จะรับ job ได้ว่าแต่คอมตัวนี้มันรับ job ได้หรอแปดร้อยกับอันนี้ดีกว่าไหมเหมือนจะดีกว่าน่าจะหางานได้แล้วนะคะเป็นงานแบบพวกฟรีแลนซ์ที่เราแบบทำออนไลน์ที่บ้านได้นะคะเพราะน้องออกไปไม่ได้เนาะโอ้ยมันเหนื่อยยากอยู่นะ challenge เนี้ยเฮ้ยเงินมันเฮ้ยมันจะเป็นห้องห้องให้ไหมเนี่ยอยากมีห้องทำงานแยกด้วยอ่ะรับงานอะไรได้บ้างได้ครั้งละสามร้อยเจ็ดสิบห้าโอเครับค่ะทุกคนทำไมพอบ้านมันยิ่งใหญ่ขึ้นใหญ่ขึ้นแล้วทำไมมันเหนื่อยกว่าเดิมแล้วเงินน้อยกว่าเดิมน้อยกว่าเดิมอะเนี่ยแต่เราก็ได้มาหลายอย่างนะคะ station วิดีโอที่วาดรูปกำลังจะซื้อ sketchpad ด้วยแล้วก็ได้โต๊ะคอมเนี่ยที่สำคัญที่สุด <gasps> ขายได้อีกสี่ร้อยซื้อ sketchpad ได้แล้วไม่ถึงวันทุกคนเงินเริ่มลื่นขึ้นลื่นมากตอนนี้และอันนี้ขายได้เท่าไหร่สี่ร้อยสี่สิบโอ้โหเงินมารัวๆทุกช่องทางเงินเข้าทุกคนเรามีเงิน สี่พัน อ่ะแล้วก็หางานอีกค่ะรัวๆมาขยายบ้านกันอันนี้ก็กั้นไปเลยค่ะนี่ไงส่วนที่นั่งสมาธิก็คืออยู่ในห้องนอนดีกว่าค่ะนี่มันก็ดูแบบเหมาะใช่ไหมอ้าวนางอยากได้เสียงเพลงก็ reward นางนิดนึงค่ะอ่ะนี่ผนังครัวก็มีความ clean ขึ้นมานี่ผนังห้องทำงานมีความฮารุฮาราน่าอยู่เนี่ยมันเป็นอุ้ยใกล้ใกล้จะ complete challenge แล้วนะคะเราก็ภูมิใจนะเป็นหนึ่งในคนดังที่อยู่ใต้ดินแล้วมาได้ถึงขนาดนี้นะคะอ่ะใช้ห้องน้ำสิลูกแผนจากนี้จะง่ายๆนะคะหลังจากที่เราแบบดูแลตัวเองเรียบร้อยแล้วก็เราจะต้องมาทำตาม quest นี้ให้สำเร็จค่ะเพื่อที่จะได้เงิน สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า และเราก็ต้องไม่ทิ้งการวาดรูปเพราะว่าเราขายทีได้เยอะเหมือนกันแล้วก็ต้องอัพวิดีโอค่ะเพราะว่า royalty แต่ละวันเนี่ยก็ใช่ย่อยเลยค่ะได้เยอะใช่ย่อยเลยเท่ากับมีสาม job อะแม่ไม่ธรรมดานะมันจะไม่รวยเร็วได้อย่างไรไหนดูซิอะส่ง approve ใหม่ในขณะที่รอ approve เราก็อะไรอัดวิดีโอจ้าขยันหูได้เงินเข้ามารัวๆเลยค่ะทุกคน I have dinner อย่างรวดเร็วได้แล้วได้มา สามพัน โหให้นางทำหลายอย่างมากตอนนี้แล้วก็ send อันนี้ for approval ค่ะฉันงงไปหมดแล้วฉันทำอะไรบ้างวะเนี่ยอันนี้ก็คืออัปโหลดเลยค่ะจะได้ได้เงินลืมได้ไงเนี่ยลืมอัปโหลดวิดีโอจ้านั่งสมาธิด่วนฮึบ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 วาด sad painting เสร็จแล้วก็มา edit ภาพเสร็จแล้วก็ต้องถ่ายวิดีโอโอ้โหเออ approve แล้วขอบคุณมากค่ะโอ้ my god กว่าจะ approve แล้วอะไรเหลืออีกหนึ่งภาพต้องวาดสามภาพทำไมเงิน สามพัน มันยากกว่า สองพันห้าร้อย มากขนาดนี้วะมีคนติดตามเป็นหมื่นแล้วนะลงวิดีโอทีก็น่าจะได้เงินเยอะขึ้นไอ้ทุกอย่างเหลืองหมดแล้วแต่ยังตัดวิดีโอไม่เสร็จแถมยังจะต้องไปศึกษาดีไซน์ที่รับงานลูกค้ามาอีกนะคะวิ masterpiece ขายได้พันแปดร้อยแปดสิบสี่นั่งสมาธิได้เลเวลห้าก็แล้วไม่ช่วยเลยอะดูดิ ความโกรธนี้นั้น ระหว่างที่นางนอน เรามาเสริมบ้านเรากันค่ะ แล้วก็วิแสดงว่ามันจะจบ challenge เราไหมเนี่ย ถ้าทำห้องนั่งเล่นได้นี่ขึ้นบนดินเลยนะทุกคน ซื้อได้แล้ว นี่เครื่องล้างจานสมบูรณ์ คือใต้ดินมันยังไม่มีม่านกับหน้าต่างไงทุกคน อันนี้มันก็จะคือจะให้ดูว่าเราพอจะ complete challenge ด้วยเงินที่มีได้อยู่หรือยังนะคะ เนี่ยความบ้าน ความบ้านแล้วทุกคนมัน full functional แล้ว แล้วก็มีเงินเหลือใช้ด้วย เอาล่ะทุกคนเราก็ได้เงินครบแล้วนะคะ จากการวาดรูป ฉะนั้นเราจะขึ้นบนดินกันแล้วเซลฟี่สุดท้ายก่อนขึ้นบนดินค่ะ อ้าวบันไดปีนขึ้นไปน้องปีนขึ้นไป ไปค่ะ moment ที่รอคอยไปกัน ไปกัน โอ้โหดีใจด้วยนะ ล่ะ มาเรามาทำบ้านบนดินกันค่ะทุกคน เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ บ้านของนางในที่สุดเราก็ได้มาอยู่บนดินแบบสวยๆ เหมือนมนุษย์ปกติทั่วไปไม่ต้องเครียดแล้ว ก็จะเป็นบ้าน A-frame นะคะ ข้างในก็เหมือนเดิมเลยจะมี สอง ห้องน้ำหนึ่งห้องครัว หนึ่ง ห้องนั่งเล่น หนึ่ง ห้องนอน หนึ่ง ห้องทำงาน คือฟังก์ชันครบความสวยงามมาครบค่ะ อยู่อย่างสบายๆได้เลย มีบ้านสวยๆอยู่แล้วจ้า เราก็หวังว่าทุกคนจะ enjoy กับคอนเทนต์วันนี้อีกเหมือนทุกครั้งนะคะ ขอบคุณทุกคนที่รับชมและติดตามและคอมเมนต์ให้กำลังใจค่ะ ขอให้มีความสุขจ้า เจอกันครั้งหน้าค่ะ บ๊ายบาย